สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆป สี่ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะมาพบกับครูมุกในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ เป็นเรื่องราวของการบวกลบทศนิยมนะคะ ความยากของการบวกลบทศนิยมนั้นนะคะ จะอยู่ตรงที่การตีโจทย์นะคะ เราจะต้องตีโจทย์ให้ได้ว่ามันคือการบวกหรือการลบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราตีโจทย์ได้แล้วเราก็จะนำมาบวกหรือลบกันตามปกติตามที่พวกเราเรียนมานะคะ ในครั้งที่แล้ว ถ้า อ่า สำหรับวันนี้ค่ะ จะมีเทคนิคการตีโจทย์ด้วยว่าโจทย์นี้มันคือวิธีการอะไรที่จะใช้ในการดำเนินการ ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ ปองคุณซื้อไก่สองตัว ตัวหนึ่งหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม อีกตัวหนึ่งหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม เมื่อปองคุณซื้อไก่ทั้งหมดนี้ค่ะ มันรวมกันได้กี่กิโลกรัม เนาะ อ่ะ วิธีทำ เราก็จะมี อ่า บาร์นะคะ บาร์อยู่สองอันนะคะ คืออันที่หนึ่งคือไก่ตัวที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นไก่ตัวที่สองนะคะ สังเกตดูว่าจากตัวเลขแล้วไก่ตัวที่หนึ่งมันน้ำหนักน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ อ่า มีบาร์สองแท่งที่มีขนาดไม่เท่ากัน ตัวที่หนึ่งหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ตัวที่สองหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัมค่ะ จากนั้นโจทย์ถามว่าปองคุณซื้อไก่กี่กิโลกรัม นั่นแสดงว่ารวมทั้งสองตัวนี้แล้วนะคะ ไก่นั้นมันเป็นกี่กิโลกรัม มันใช้วิธีการบวกนั่นเองเนาะ อ่ะ นะคะ เราก็มาเริ่มกันที่วิธีทำเลย ปองคุณซื้อไก่ตัวที่หนึ่งหนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ตัวที่สองหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ปองคุณซื้อไก่ทั้งสองตัวรวม หนึ่งจุดสาม บวก หนึ่งจุดหก นะคะ สามบวกหกเป็นเก้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองจุดเก้า กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นปองคุณซื้อไก่ สองจุดเก้า กิโลกรัม อ่า ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆตรงๆเลย ต่อไปข้อที่สองค่ะ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง ราคาลิตรละ ยี่สิบหกจุดแปดแปด บาท แก๊สโซฮอล์เก้าห้า ราคาลิตรละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท แก๊สโซฮอล์ชนิดใดราคามากกว่า และมากกว่ากันเท่าใด อืม มีแก๊สอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกคือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งค่ะ ราคา ยี่สิบหกจุดแปดแปด บาท ต่อไปชนิดที่สองค่ะ คือแก๊สโซฮอล์เก้าห้า เราสังเกตดูจากตัวเลขแล้วพบว่าแก๊สโซฮอล์เก้าห้า นั้นนะคะ เปรียบเทียบกันแล้ว มันมากกว่าแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้น แท่งบาร์ที่ได้ก็จะยาวกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามโจทย์ไปได้หนึ่งคำถามแล้วคือแก๊สโซฮอล์ชนิดใดราคามากกว่า คำตอบคือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะคะ ราคามากกว่า จากนั้นถามต่อว่ามากกว่ากันเท่าใด อ่า สังเกตดูจากแท่งบาร์ตรงนี้นะคะ สังเกตดูจากแท่งบาร์ว่าส่วนนี้นะคะ มันคือส่วนที่เท่ากัน อันนี้คือส่วนที่มากกว่าออกมา ถ้าเราอยากจะทราบส่วนที่มากกว่า เราก็ต้องเอา อ่า จำนวนตัวนี้นะคะ เป็นตัวตั้งแล้วหักออกไปจากจำนวนตรงนี้ เราก็จะได้ส่วนที่มันมากกว่าตรงนี้มานะคะ เพราะฉะนั้น อ่า สำหรับวิธีการในการหักออกหรือว่าความต่างกันตรงนี้ค่ะ มันจะแสดงให้เห็นถึงวิธีการดำเนินการคือวิธีการลบนั่นเองนะคะทุกคน อ้าว เราก็ไปที่วิธีทำเลย แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคาลิตรละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ราคาลิตรละ ยี่สิบหกจุดแปดแปด บาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคามากกว่าอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ลบ ยี่สิบหกจุดแปดแปด ค่ะ อ่า เราก็ทำการลบในกระดาษทดได้เลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ลบ ยี่สิบหกจุดแปดแปด อ่า ห้าลบแปดไม่ได้ค่ะ กระจาย หนึ่ง หนึ่ง เหลือ ศูนย์ ห้า รับมากลายเป็น สิบห้า สิบห้า ลบแปด ค่ะ เหลือ เจ็ด ศูนย์ ลบแปด ไม่ได้ค่ะ กระจาย เจ็ด เจ็ด เหลือ หก ศูนย์ รับมากลายเป็น สิบ สิบ ลบแปด เหลือ สอง นะคะ จุดทศนิยม หก ลบหก เหลือ ศูนย์ สอง ลบสอง เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้คือ ศูนย์จุดสองเจ็ด ค่ะ ดังนั้นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ราคามากกว่าอยู่ ศูนย์จุดสองเจ็ด บาท ข้อนี้ก็เป็นการลบที่แบบว่าตรงๆนะคะ ไม่ซับซ้อนอะไรเลยเนาะ อ่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันที่ข้อที่สามเลย ในการแข่งขันกระโดดน้ำครั้งที่หนึ่ง โมนิกาทำคะแนนรวมได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด คะแนน ครั้งที่สอง โมนิกาทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งที่หนึ่งอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า คะแนน โมนิกาทำคะแนนครั้งที่สองได้เท่าใด อ่ะ เราก็จะใช้วิธีการจากบาร์เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ บาร์แรกค่ะคือ อ่า การกระโดดน้ำครั้งที่หนึ่ง ทำคะแนนได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด นะคะ ครั้งที่สองค่ะ อ่า ครั้งที่สองตรงนี้ อ่า ทำคะแนนได้ดีกว่า อ่า อันนี้คือส่วนที่ทำคะแนนได้ เท่ากันนะคะ อันนี้คือส่วนที่ทำคะแนนได้เท่ากัน ส่วนที่เกินออกมานี่ค่ะ คือส่วนที่ทำคะแนนได้ดีกว่า ทำคะแนนได้ดีกว่าอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า คะแนนค่ะ โจทย์ถามว่าโมนิกาทำคะแนนครั้งที่สองได้เท่าใดนะคะ ทำคะแนนครั้งที่สองได้เท่าใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากทราบนะคะ คือส่วนทั้งหมดนี้ค่ะ ครั้งที่สองตรงนี้เนาะ ครั้งที่สองเราทราบแค่ส่วนที่ได้ดีกว่าครั้งที่หนึ่ง แต่ตรงนี้เรายังไม่ทราบ แต่เราสังเกตจากบาร์ของเราค่ะ พบว่าตรงนี้มันคือส่วนที่เป็นไงกันคะ ตรงนี้ส่วนที่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด ตรงนี้ก็ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าแท่งยาวของเรามันมีตัวเลขอยู่สองตัว เราอยากทราบตัวเลขทั้งหมด เราก็ต้องเอามันมารวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ใช้วิธีการบวกในการคำนวณนะ โมนิกากระโดดน้ำครั้งที่หนึ่งได้คะแนนรวม เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด คะแนน ครั้งที่สองทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งที่หนึ่งอยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า คะแนน โมนิกาทำคะแนนครั้งที่สองได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้า นะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็นำไปทดในกระดาษทดเลย โอ้ย ไม่ใช่ลบ ขออภัย บวกนะคะ บวก เจ็ดสิบเก้าจุดสามเจ็ด บวก ศูนย์จุดสี่ห้า เจ็ดบวกห้าเป็น สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกสามบวกสี่เป็นแปดค่ะ ใส่จุดทศนิยม เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เจ็ดไม่มีตัวบวกดึงลงมาค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของข้อนี้คือ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง คะแนนนะคะ ดังนั้นโมนิกาทำคะแนนครั้งที่สองได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง คะแนน อันนี้จริงในการกระโดดน้ำนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นการว่ายน้ำเนาะ อ่า คะแนนเวลาที่ใช้เนี่ย เวลาน้อยจะเป็นเวลาที่ดีกว่า แต่นี่เป็นการกระโดดน้ำแล้วเขาก็คิดออกมาเป็นคะแนน เพราะฉะนั้นถ้ามันทำได้ดีกว่ามันก็ต้องมากกว่านะนะคะ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง อ่า โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับข้อที่สาม ไปต่อกันที่ข้อสี่เลย ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลอยู่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลเป็นเท่าใด อันนี้คือบ้านนะคะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน อ่ะ อันนี้คือโรงเรียน คือ สามจุด หนึ่งสี่ห้า กม นะคะ ซึ่งน้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาล บ้านถึงรพ นะคะ อ่า น้อยกว่า บ้านถึงโรงเรียนนี่น้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าบ้านถึงโรงพยาบาลอยู่ หนึ่งจุดสาม กม เพราะฉะนั้นระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลเป็นเท่าใด เพราะฉะนั้นเราอยากทราบระยะทางตรงนี้ อ่า ระยะทางตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็จะเท่ากันนะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ห้า ตรงนี้ก็ สามจุดหนึ่งสี่ห้า เหมือนกันนะคะ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้อยากทราบระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลก็ต้องเอามันมาบวกกันเนาะ อ่ะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนค่ะ สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลเมตร น้อยกว่าระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาล อ่า อยู่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลเป็นเท่าใด ก็จะ สามจุดหนึ่งสี่ห้า บวก หนึ่งจุดสาม ทำการทดเลยค่ะ สามจุดหนึ่งสี่ห้า บวก หนึ่งจุดสามศูนย์ศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า สี่บวกศูนย์ได้สี่ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ จุดทศนิยม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่จุดสี่สี่ห้า อ่ะ ดังนั้นระยะทางจากบ้านถึงโรงพยาบาลเป็น สี่จุดสี่สี่ห้า ตอบ สี่จุดสี่สี่ห้า กิโลเมตรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สองใหญ่ค่ะ ให้ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ในตาราง ตารางนี้คือตารางปริมาณสินค้าที่บริษัทแห่งหนึ่งส่งออกไปขายต่างประเทศในครึ่งปีแรกค่ะ บริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุด อ่ะ เรามาดูที่ในตารางก่อนค่ะ ในตารางของเรามีสินค้าแล้วปริมาณสินค้ามีหน่วยเป็นตันนะคะ ข้าวสาร อ่า ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง มันสำปะหลัง ชนิดที่สาม น้ำตาลทราย และชนิดที่สี่ คือถั่วลิสงค่ะ ข้าวสารนะคะ มีปริมาณทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ตัน มันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า ตัน น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ตัน ถั่วลิสง สี่จุดเจ็ดแปดสาม ตันนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีทั้งทศนิยม สาม ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง และ หนึ่ง ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นครูมุกจะทำให้มันเป็นทศนิยมที่มีตำแหน่งเท่ากันคือ สาม ตำแหน่งเลยนะคะ อ่ะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า เป็น สาม ตำแหน่งแล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า เป็น อ่า สอง สอง ตำแหน่ง จะเติมให้มันเป็น ศูนย์ ตำแหน่ง เอ่อ สาม ตำแหน่ง คือเติมเลขศูนย์เข้าไป น้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้า ค่ะ ก็จะเติมศูนย์เข้าไปให้กลายเป็นสามตำแหน่ง นะ และสุดท้ายถั่วลิสงก็เป็นสามตำแหน่งอยู่แล้ว ข้อที่หนึ่ง บริษัทส่งออกสินค้าใดมากที่สุดค่ะ มากที่สุดเนาะ ก็คือข้าวสารนะคะ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ตัน เราก็ตอบลงไปเลยว่าข้าวสาร ข้อที่สอง บริษัทส่งออกสินค้าใดน้อยที่สุด น้อยที่สุดเลยคือ สี่จุดเจ็ดแปดสาม สี่จุดเจ็ดแปดสาม ก็คือถั่วลิสงนะคะ เราก็ตอบลงไปถั่วลิสง ข้อที่สาม บริษัทส่งออกถั่วลิสงและมันสำปะหลังทั้งหมดเท่าใด เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ต้องการที่จะให้เอามาบวกกันนะคะ ถั่วลิสง คือ สี่จุดเจ็ดแปดสาม อ่า บวกกับมันสำปะหลังคือ ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้าศูนย์ นะคะ จัดการบวกกัน สามบวกศูนย์ได้สาม แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดบวกหกเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ จุดทศนิยม อ่า หนึ่งบวกสี่บวกเจ็ดเป็นสิบสองนะคะ ใส่สองทดหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม เพราะฉะนั้นข้อที่สามนี้ค่ะ ก็จะตอบไปเลยว่า สามสิบสองจุดสี่สามสาม หน่วยเป็นตันนะคะ อ่า ต่อไป ข้อที่สี่ บริษัทส่งออกข้าวสารมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำตาลทรายเท่าใด ส่งข้าวสาร กับน้ำตาลทราย สี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบหก นะคะ สี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบหก มันก็ต้องมากกว่านะคะ ข้าวสารมากกว่า แล้วมากกว่าอยู่เท่าใด อ่า เราก็ทำการลบเลย ข้าวสารคือ สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ลบน้ำตาลทราย ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ศูนย์ อ่า ห้าลบศูนย์ค่ะ เหลือห้า สองลบศูนย์เหลือสอง แปดลบเก้าไม่ได้ กระจายหนึ่ง หนึ่งเหลือศูนย์ แปดรับมาเหลือสิบแปดค่ะ สิบแปดลบเก้าเหลือเก้านะคะ จุดทศนิยม ศูนย์ลบหกค่ะ กระจายสี่ สี่เหลือสามค่ะ หนึ่งรับมากลายเป็นสิบค่ะ สิบลบหกเหลือสี่ สามลบสองเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบ สิบสี่จุดเก้าสองห้า มากกว่าอยู่ สิบสี่จุดเก้าสองห้า หน่วยเป็นตัน ข้อที่ห้า บริษัทส่งออกน้ำตาลทรายมากกว่าหรือน้อยกว่ามันสำปะหลังเท่าใด น้ำตาลทรายน้อยกว่ามันสำปะหลังนะคะ เพราะว่าน้ำตาลทราย ยี่สิบหก กว่ากว่ามันสำปะหลัง ยี่สิบเจ็ด น้อยกว่า อยู่ อ่ะ เราก็ไปทำการลบเลย ยี่สิบเจ็ดจุดหกห้าศูนย์ ลบ ยี่สิบหกจุดเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ ห้าลบศูนย์ หกลบเก้าไม่ได้ กระจาย เจ็ด เจ็ดเหลือหก หกกลายเป็นสิบหกค่ะ สิบหกลบเก้าเหลือเจ็ดค่ะ จุดทศนิยม หกลบหกเหลือศูนย์ สองลบสองเหลือศูนย์ น้ำตาลทรายน้อยกว่ามันสำปะหลังอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์ หน่วยเป็นตันค่ะ ถ้าต้นปีบริษัทมีข้าวสาร ห้าสิบ ตัน หลังจากส่งออกไปแล้ว เหลือข้าวสารเท่าใด ถ้าต้นปีบริษัทมีข้าวสาร ห้าสิบ ตัน หลังจากส่งออกไปแล้วเหลือข้าวสารเท่าใด ส่งออกไป สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า นะคะ ถ้ามีข้าวสารอยู่ ห้าสิบ ตัน แล้วก็ส่งออกไป สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า เราก็เอามาลบออกนะคะ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เติมเข้าไปให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งเหมือนกัน ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ศูนย์ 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 นะคะ กระจาย ห้า ห้า เหลือ สี่ ศูนย์ได้รับมากลายเป็น สิบ กระจายต่อเหลือ เก้า ศูนย์ได้รับมากลายเป็น สิบ กระจายต่อเหลือ เก้า ศูนย์ได้รับมากลายเป็น สิบ กระจายต่อเหลือ เก้า ศูนย์ตัวสุดท้ายได้รับเป็น สิบ ไม่ต้องกระจายต่อเพราะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว สิบลบห้าค่ะ เหลือ ห้า เก้าลบสอง เหลือ เจ็ด แปด เก้าลบแปด เหลือ หนึ่ง จุดทศนิยม เก้าลบหนึ่ง เหลือ แปด สี่ลบสี่ เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าต้นปีมีข้าวสาร ห้าสิบ ตัน หลังจากที่ส่งออกไปแล้ว สี่สิบเอ็ดจุดแปดสองห้า ตัน จะเหลือข้าวสารอยู่ แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ตัน แปดจุดหนึ่งเจ็ดห้า ตัน อ่ะ โอเคค่ะ ตอบคำถามเรียบร้อยนะคะ จบไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่งหก นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ครูมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ